สวัสดีครับ คลิปนี้อยู่ที่จังหวัดสมุทรสงคราม บางจะเก็ง หาดที่ท่านเห็นอยู่นี่คือเป็นหาดลับนะครับ ที่อยู่ใกล้ๆกับสหกรณ์ประมงบางจะเก็ง บางแก้ว จุดนี้อยู่ห่างจากกรุงเทพ 1 ชั่วโมง แล้วก็อยู่ก่อนถึงดอนหอยหลอด 2 กิโลเมตร เป็นหาดที่ถมขึ้นมาด้วยหินไม่มีทรายนะครับ สามารถตกปลานั่งชิลได้ แต่ว่าพื้นที่โดยรอบจะไม่มีต้นไม้นะครับ ที่เห็นต้นไม้รอบๆคือป่าโกงกาง ซึ่งอยู่ในชายเลนไม่สามารถลงไปได้ ถ้าเพื่อนๆจะมาก็หาร่มมาด้วย เพราะว่าไม่มีต้นไม้ให้ร่มเลย ตรงจุดนี้ที่เห็นก็มีเพื่อนๆมาตกปลานะครับ อยู่ห่างจากทางหลักประมาณ 500 เมตรเลี้ยวเข้ามา ทางเข้ามาก็เป็นทางหินเทนะครับ ถ้ารถต่ำๆอาจจะเข้ายากหน่อย ข้างในไม่มีห้องน้ำไม่มีสิ่งอำนวยความสะดวกนะครับ ถ้าจะเข้าห้องน้ำต้องออกไปเข้าด้านนอก ตรงร้านค้าร้านขายด้านนอกครับ แล้วก็ที่นี่มีลิงด้วยนะครับ เวลาวางข้าววางของก็ดูรักษากันดีๆนะครับ แต่วันที่ผมมาก็ลิงไม่ดื้อเท่าไหร่ครับ นั่งมองผมไกลๆ สงสัยจะรอจังหวะ วันนี้ก็ขับรถมาเล่นตรงนี้แล้วก็จะไปที่ดอนหอยหลอดต่อครับ กะว่าจะไปเก็บหอยหลอด แต่ต้องบอกก่อนครับว่ามาตอนเช้าน้ำมันขึ้น ไม่มีชายหาดให้เก็บ ก็ถือว่ามาชมบรรยากาศไว้รอบหน้าค่อยมาเก็บใหม่ครับ ขออนุญาตครับ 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 โอ้ นี่มีลูกน้อย ขออนุญาตครับ ขออนุญาตครับ ดอนหอยหลอดก็จะเป็นสวนซึ่งไม่ใหญ่มากนะครับ ก็เป็นจุดท่องเที่ยวของนักท่องเที่ยว แล้วก็มี หอยหลอดให้ได้หาตอนที่น้ำมันลง แต่ว่าวันที่ผมมาเช้าไม่ได้ดู เลยไม่ได้ถ่ายให้ดูครับ เดี๋ยวคลิปนี้ก็จะเป็นการเดินรอบๆถ่ายบรรยากาศให้ดูครับ เผื่อเพื่อนๆจะมาแนะนำมาตอนบ่ายครับ น้ำมันลด แล้วก็จะพาเดินชมตลาดอาหารทะเลถูก หอยหลอดมาแล้วครับ เดี๋ยวเดินดูรอบๆครับ ดอนหอยหลอดเก็บหอย ตรงนั้นเป็นศาลาเสด็จเตี่ย ตอนนี้9โมงครับน้ำขึ้น ตอนนี้9โมงน้ำขึ้นไม่ ต้องมาตอนเย็นๆครับถึงจะ เก็บหอยหลอด เดี๋ยวชมบรรยากาศรอบๆครับ ข้างใน ต้องมาตอนเย็นนะครับ <laughs> ต้องมาตอนเย็น เดือนเก่า ห้ามตกปลา ตรงนี้ก็ เป็นสวนหย่อมร่มรื่นดีอยู่มีต้นไม้บัง ก็มี นี่ มานั่งเยอะอยู่ครับ ข้างบนก็จะเป็น กรมหลวง ชุมพร เดี๋ยวเดินเข้าไปดูกันนะ เดี๋ยวพาเดินดูตลาด อาหารทะเล ที่เขาว่าถูกๆ ศูนย์อาหารชุมชนตลาดอยู่ไหนอยู่ ห้องน้ำอยู่ฝั่งโน้นนะครับ
อะไรดีจ้าแกะใหม่ๆจ้า
ปู ตลาดก็ไม่ได้ใหญ่มากนะครับ
เยี่ยมชอบมาแล้ว
ปู เป็นตลาดเล็กๆ มีหอยแครง
โอ้แม่ลง
ปกติน้ำมันลดกี่โมงพี่
น้ำแห้งตอน บ่ายเย็นแล้วค่ะ
อ๋อตอนเย็น
มันจะเลื่อนไปวันละชั่วโมง
วันละชั่วโมง
ขึ้นมืดอ่ะวันนี้เมื่อวานนะขึ้นมืดอ่ะ
ใช่ไหม
บ่ายบ่ายบ่าย 3 4 โมงอ่ะ3 โมง 4 โมงอ่ะลงได้
ใครจะมาหาหอยก็มาตอนบ่ายๆใช่ไหม
ใช่ใช่มันเป็นบางรอบ
บางรอบ
จ้ะ
ครับขอบคุณครับ ตอนนี้ก็ น้ำขึ้น มาเช้าเกินครับไม่ได้ดู เวลาน้ำขึ้นน้ำลง ก็อาศัยว่ามานอน เล่นๆชมวิวครับ ต้องรอให้น้ำลง ถึงจะหาหอยหลอดได้ครับ พี่แม่ค้าเขาบอกว่าต้องตอนเย็นๆแล้วก็ ดูน้ำขึ้นน้ำลง